คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ คุณซิดขอมาเนาะว่า app Camera Live เนี่ยมันใช้ยังไง อันแรกก็ให้กดต่อ กดที่ YouTube มันก่อนนะ ก็คือแล้วมันจะขึ้นมาให้เลือกเมลนะ ก็ช่องของคุณอะผูกกับเมลไหนก็กดเมลนั้นแค่นั้นแหละ หลังจากนั้นก็กด start เลยครับ กด start ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ไปดูที่ตั้งค่าก่อน ตั้งค่านี้ก็เนี่ยเลยความเป็นส่วนตัวประเภทอะไรก็แล้วแต่คำอธิบายชื่อ stream ความละเอียดอะไรพวกนี้ปรับได้หมดเลยนะอันนี้เป็นการอธิบายแบบรวบยอดนะ ต่อมาคือตรงนี้ก็คือเสียง แล้วแต่จะปรับจะเอาดังแค่ไหน แนะนำประมาณนี้ไม่ได้ดังเกิน ส่วนต่อมานะฮะก็คือตอนกด stream กดไปใช่ไหมอ่ะนี่ตรงนี้ก็คือหัวข้อเนาะตรงนี้ก็คือกดเข้าไปก็จะเป็นการใช้ภาพปกนั่นเอง อยากเอาปกแบบไหนเป็นปก stream ก็กดไปครับ หลังจากนั้นก็คือกดตรงนี้ก็คือ create แอปเดียวแนะนำว่าให้ปรับเป็นทางหน้าจอไปนะ ไปปุ๊บอ่ะกดตกลงอันนี้ไป กดตกลงเสร็จกดออก <laughs> แล้วก็กดอีกรอบ มันจะขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็กดไปที่ทางหน้าจอเหมือนเดิม ต้องกดได้ทั้งสองรอบนี้มันเหมือนกันนะ แล้วอีกครั้งนึงเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ กดต่อเข้าไป เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวตัดข้ามให้นะ หลังจากนั้นตรงนี้ก็ใส่รหัสผ่านซะ หลังจากใส่รหัสผ่านเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะ และจริงๆ คือจะกดออกเลยก็ได้ กดออกเลย แนะนำว่ากดออกเลย แล้วก็กดสร้างอีกครั้ง อันนี้ก็ปรับเหมือนเดิมก็คือทางหน้าจอปุ๊บ เรียบร้อย เนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็รอเดี๋ยวมันเสร็จนะโหลดเสร็จปุ๊บก็คือได้เลย คุณไม่ส Stream key มันเป็นปัญหาแล้ว stream key ฮะ บางครั้งมันก็จะมีเรื่องปวดหัวปวดหัวไปให้พวกคุณมีอาการหัวไหม้เล่นๆนะฮะจริงๆคือไอ้ปัญหาแล้วพวกนี้ปกติผมไม่ค่อยเกิดบางครั้งพอเกิดมันก็ซวยหน่อยอะเน็ตบ้าแม่งยิ่งโหลดช้าๆอยู่ไอ้การขึ้นหน้านี้ก็คืออืดมาก เมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จวะแม่ง อ่ะ กดออกเลยแล้วกัน ปกติมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะไอ้หน้าเนี่ย แต่วันดีคืนดีมันจะมีปัญหามันก็มีอ่ะ แอปเนี่ย นี่อย่างนี้ได้แล้วนะ เนี่ย แค่นี้ก็คือได้แล้วเลย มันขึ้นมาโหลดอย่างนี้ก็คือได้ละ แค่นี้แหละ คลิปนี้ก็ไปแค่นี้เลย